อ่าประมาณนี้
อ่ะต่อไปเรื่องสุดท้าย
หรือว่าของมีน
อยากฟังเรื่องของมีนเหมือนกันเรื่องอะไรนะวันนี้
ชื่อเรื่องว่า ถ่ายงานจนเป็นเรื่องครับพี่
อ้าว
อ่าเดี๋ยวเราจะมาแบบ
อ่าถ่ายที่ไหนเนี่ยที่นี่ป่ะ
มหาลัยเหรอ
กระชับกระชับนะเดี๋ยวจะมาแบบกระชับกระชับ
อ่ะ มหาลัยเป็นไง
อ่าก็เป็น
มา
มหาลัยหรือมหาหลอก
มหามมหาลัยครับพี่มหาลัยก่อนแล้วครับ
ชายบ้านนอกป่ะเนี่ย
เด็กหญิงบ้านนา
อ่ะเริ่ม
ครับผม
มหาลัย
ก็เป็นเรื่องที่เกิดเมื่อเทอมที่แล้วครับพี่ ก็คือถ้ามินไม่มาฝึกกับพี่ก่อนมินก็อาจจะไปเจอด้วย ก็คือจะเป็นเพื่อนกลุ่มที่ว่าเตะบอลด้วยกันครับพี่เป็นเอกฟิล์มเพื่อนอยู่เอกฟิล์มมินเรียนโฆษณาครับก็เพื่อนเขาก็ได้ให้อาจารย์เขาให้ทำ
อืม
thesis ครับพี่ก็คือเขาก็ไม่ fix ว่าต้องต้องทำเป็นหนังเขาบอกว่าจะทำเป็นรายการก็ได้ หรือทำเป็นหนังก็ได้หรือทำเป็นอะไรก็ได้เงี้ยครับ
อืม
เพื่อนก็เลยไปคุยกับอาจารย์ ตกลงกันเรียบร้อยจนได้มาทำเป็น <coughs> เกี่ยวกับรายการครับก็เป็นรายการเกี่ยวกับแนวแฟนตาซีอะพี่เพื่อนมันก็เลยแบบว่า อยากทำแนวผีว่ะ
อืม
แบบไปรายการแบบว่าล่าล่าท้าผีประมาณนี้ครับพี่ ทีนี้ เพื่อนมันก็ไปคุยกับอาจารย์ได้อะไรมาเรียบร้อยก็เลยไปได้สถานที่มาครับพี่เป็น สถานที่มินพูดพูดได้ป่ะพี่แต่เป็นอยู่แถวแถว เอ่อมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตอะพี่
ได้ได้เอาเอาเป็นว่าบริเวณแล้วกัน
อืม
ใช่ครับจะอยู่
บริเวณอ่ะ
แถวแถวนั้นครับพี่
บริเวณอืม
เป็นเป็นอะไรนะเป็นอะไรนะ
บริเวณ
มันอยู่
ป่าต้องมา
ตรงไหน
นิดนึงนิดนึง
เกษม
ชอบชอบ
อ่าเกษมบัณฑิตมันอยู่เส้น
ลมเก้าวะ
ถ้าจำไม่ผิด
เกษมบัณฑิต
ช่างมันเถอะ
ไหนพี่
ดูกันรู้ไม่รู้
เกษมบัณฑิตน่าจะร่มเกล้าเลยพี่
มันอาจจะแถวนั้นแหละ
อ่ะแถวนั้นไป
อ่าครับก็คือมันจะเป็นโรงงานนะพี่เป็นโรงงาน เขาบอกว่าเป็นโรงงานที่เคยเป็นโรงงานปักทำปากกาพี่ทำปากกาแล้ว
อืม
ที่แถวนั้นนะครับมันจะเป็นแบบว่าเหมือนเจ้าที่แรงครับคนที่ทำงานที่นั่นนะพี่ก็คือแบบค่อยๆตายทีละคนทีละคน <laughs> มาเป็นเพลงแน่เลยผมรู้
เองมาใช่ไหม
เพลงอะไรเพลงอะไร
ก็คือแบบพนักงานในโรงงานนะพี่แบบ จะจะแบบว่าโดนนู่นโดนนี่หายไปทีละคนทีละคนเนี่ยจนโรงงานเจ๊งครับ ก็อันนั้นจะเป็นประวัติของโรงงานคร่าวๆนะพี่
อืม
ก็คือเพื่อนก็คือไปที่นี่อะพี่ ไอตอนไปครับก็ไปกันหลายหลายคนแบบเอารถกันไปสี่ห้าคันอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีรถตู้เป็นรถกองที่เช่าไปคันหนึ่ง
อืม
ครับผม ก็ถ่ายอะไรกันเรียบร้อยพี่ก็คือแบบมีทั้งเมคมีทั้งเจอจริงบ้างอะไรแบบนี้ครับก็แบบตามสไตล์รายการล่าท้าผีอะพี่
อืม
ก็แบบนั้นเลยถ่ายเสร็จเรียบร้อยมันจะมีเพื่อนที่ว่าเป็นรถกองอะพี่มันเป็นคือง่ายๆเป็นผู้กำกับอะครับ
อืม
มันบอกว่าเฮ้ยพวกเรา นับดิมากันกี่คน หมายหมายถึงว่ามันเก็บ
เช็คชื่อ checklist อ่า
จะประมาณว่าจะกลับแล้วอะพี่แบบมีใครหายไปไหมมันก็มี
อ่า
อ๋อ
คนหนึ่งส่วนมาบอกเฮ้ยไม่ต้องนับหรอกแบบมืดแล้วรีบๆกลับเถอะอะไรประมาณนี้พี่ ไอไอผู้กำกับมันก็เลยบอกเอออ่ะพวกเรากลับกัน ก็ขึ้นรถกันไปหมดเลย
อันนั้นคือเสียงเพื่อนหรือว่าเสียงใครก็ไม่รู้
เสียงเพื่อนครับพี่เสียงผู้กำกับบอกเออไม่เป็นไรงั้นเออ
อ๋อ ไม่ไม่หมายถึงว่าที่บอกว่า
ไม่ไม่ต้องนับ
เออไม่ต้องนับหรอก
ก่อนหน้านั้น
อันนั้นเพื่อนพี่เพื่อน
อ๋อเพื่อนเพื่อน
อารมณ์มันเป็นคนที่แบบว่า
กลัว
ใช่พี่กลัวแบบรีบๆกลับเถอะอยากกลับบ้านอะไรแบบนี้ก็คือก็ผู้กำกับก็เลยบอกเฮ้ยพวกเรากลับกัน ก็ขึ้นรถกันไปหมดทุกคนพี่จนคืนนั้นนะครับคือตกลงกันว่าจะไปพักที่บ้านเพื่อนก็คืออยู่อยู่ห่างจากกันไม่ไกลครับ
กี่กี่คนวะประมาณ
ก็ ถ้ารวมวันนั้นสิบสิบสามครับพี่
อืมโหเลขสวยด้วย
เฮ้ยเท่ากันเลยนี่หว่าสิบสามคน
เออเฮียเลขสวยเลย
อ่าก็ก็เลยไปพักบ้านเพื่อนครับพี่ก็ ถึงตอนนั้นเลิกวันเลิกกองประมาณตีสอง กลับไปถึงก็บ้านก็ประมาณตีสามพี่ก็ไปนอนกันเรียบร้อยตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งแม่เพื่อนครับก็สักประมาณเก้าโมงสิบโมงไงพี่แม่เพื่อนเขาก็ ไปซื้อของกลับเข้ามาเขาถามว่าเฮ้ยไม่ทำไมไม่เอาเพื่อนเข้ามานอนในบ้านเมื่อคืน เขาพูดอย่างนี้เพื่อนมันก็เลยคิดด้วยว่าเฮ้ยมีใครออกไปเอาของหรือเปล่าหรือแบบรถคนอื่นหรือเปล่ามันก็เลยไม่ได้สนใจมันก็เลย ไม่ได้อะไรก็เลยไม่ได้ไปบอกเพื่อนที่เหลือไงพี่
อ่า
จนไอคนเนี้ยครับต้องบอกก่อนว่ามันเป็นคนที่แบบว่า ชอบแบบว่าไปรับผู้หญิงกลับคอนโดอะพี่
อืม
แบบเอาผู้หญิงเข้าคอนโดบ่อยอะไรเนี่ยครับ
เหมือนเฟรมไหม
เหมือนเฟรมเลย
มันมีคอนโดด้วยกูไม่มีคอนโดเอาตอนไหนแหมอะไรเชื่อ
อ่ะก็ก็คือมันเป็นคนประมาณแบบเจ้าชู้อะพี่
อืม
แล้ววันนั้นนะครับมันก็เคยขับรถกลับ จากบ้านเพื่อนกลับมาคอนโดพี่ แล้วอยู่ดีๆอะครับจังหวะที่กำลังไอ้ตรงยามอะพี่ที่มันจะเปิดอะครับ
อ่าตรงประตู
ใช่ใช่ยามเขาก็ถามว่า วันนี้มาสองคนเลยเหรอ อย่างเงี้ยพี่แบบปกติเขาหรือเขาอาจจะเห็นแค่คนเดียวแต่วันนี้ก็ทักว่าวันนี้มาสองคนเลยเหรอ
หมายถึงเพื่อนคนที่อยู่นอกบ้านเหรอหรืออะไรงงวะ
อันนี้คือเพื่อนคนที่ว่าไปด้วยกันนะพี่ที่เขากลับ
อ๋
รถ
กลับ
อ
คันหนึ่งอ่ะหนึ่งในสี่คันนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
คือหมายหมายความว่าปกติจะพาผู้หญิงมาคนเดียว
อ่า
แต่วันนี้พามา
แต่วันเนี้ยเขาบอกว่าทักว่ามาสองคนเลยเหรอทั้งนั้นที่จริงๆเขาอยู่คนเดียว
ใช่ครับพี่ ใช่ครับคือในรถอะมีมันแค่คนเดียวพี่แต่ยามก็ทักว่าเอามาสองคนเลยเหรอวันเนี้ยพี่
อืม
อ๋อ
กะว่าวันนี้คือยามกะว่าแซนด์วิชแน่แต่ว่าคนที่ฟังอ่ะบรรลัยแน่เออ
เออ
ใช่พี่มันเพื่อนมันก็เลยด้วยความที่ว่ามันก็มันก็ตกใจว่าทักมาใครแต่มันก็แบบว่าต้องรีบขับรถไปก่อนเพราะว่ามีรถคันหลังมาไงพี่ มันก็เลย ขับรถเข้าไปจอดแล้วก็เดินออกมาถามยามถามว่า เมื่อกี้พี่เห็นใครเหรอครับทำไมทักว่าผมมาสามมามามาสองมาอีกสองคน ยามเขาก็บอกว่าเอ้าก็ปกติเห็นพาพามาคนเดียวแต่วันนี้เห็นพามาสองคนเป็นผู้หญิงอะพี่แบบพาผู้หญิงมาสองคน เพื่อนมันก็เลยแบบคิดในใจพี่ผมมาคนเดียวนะครับ
อ่า
ตอนนี้คิดในใจใช่ปะ
ใช่พี่แบบพี่ผมมาคนเดียวอะไรเนี่ยมันมันก็เลยแบบโทรหาเพื่อนพี่โทรหาเพื่อนเมื่อเช้า
แต่ไม่ได้บอกไป
บอก โทรหาไปที่บ้านเพื่อนนะพี่ ทีนี้แม่เพื่อนมันก็ไปถามไปถามไปถามจนแม่มาบอกว่าเห็นที่รถคันนี้ เมื่อเช้าว่าทำไมไม่เรียกเข้ามาเนี่ยพี่ เพื่อนมันก็เลยด้วยความที่ว่ามันกลัวครับมันก็เลยแบบโทรไปหาแม่แม่ก็บอกว่าให้ให้ไปแบบวัดที่ใกล้ที่สุดอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพื่อแบบไปอยู่กับหลวงพ่อ
อืม
แล้วบอกหลวงพ่อหลวงพ่อก็บอกว่า เนี่ยให้คืนนี้นอนที่วัด แล้วเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยพรุ่งนี้เช้าก่อนที่ว่าหลวงพ่อจะออกไปแบบเขาเรียกว่าอะไรครับไปบิณฑบาตอะพี่ บอกว่าเดี๋ยวเขาช่วยเขาพูดอย่างนี้ใช่ใช่ครับก็คือเหมือนกับว่าช่วงที่ไปถึงวัดอะพี่มันเย็นแล้วครับ
อืม
ก็คือแบบเหมือนกับมันทำอะไรก็ไม่ค่อยได้แล้วอะพี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ใช่ใช่
คือขับรถคันนั้นไปที่วัดอ่ะ
ใช่พี่มันแบบมันบอกมันต้องไปอะพี่ไม่งั้นมันไม่มีใครช่วยครับ
อืม
อืม
ใช่ใช่ก็คือสุดสุดท้าย นอนมันก็ได้นอนที่วัดอะพี่แต่มันไม่กล้านอนคนเดียวมันก็เลยแบบว่า แบบว่าถามถามหลวงพ่อว่ามีเณรอยู่ที่วัดไหมขอนอนกับเณรเออไม่กล้านอนคนเดียวพี่จนเช้าวันต่อมาหลวงพ่อก็มาทำพิธีอะไรให้ไม่รู้พี่เหมือนกับมาทำทั้งที่รถแล้วก็ที่ตัวมันเองครับ แล้วหลังจากนั้นก็มันมีเพื่อนที่แบบว่ายังเห็นอยู่บ้างครับพี่แต่ว่าก็ไม่ได้แบบเห็นตลอดอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ครับประมาณนี้ครับพี่
คือแล้วมาจากไหนวะหลวงพ่อได้บอกไหม
ตามหมู่บ้านร้างโบราณร้างบอก
ถ้าถ้าถ้าเกิดถ้าสันนิษฐานนะพี่
หลวงพ่อได้บอกไหม
ก็จะเป็นแบบที่ว่าไอตอนที่เช็คเช็คคนนะพี่คือบอกว่าปกติอะ ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยมึงชื่ออะไรกลับกันแล้วเราว่าเฮ้ยพวกเรากลับกันคนที่เขาอยู่ด้วยอะพี่เขาคงคิดว่าชวนเขาด้วยเขาก็เลยกลับมาด้วย
อ๋อเออเออ เออเออใช่เรื่องนี้เคยเคยได้ยินอยู่นะ
ใครเขาเดินอยู่ข้างนอกวะน่ะ
มันคือเรื่องจริง
ที่ เข้าห้องน้
ก็คือเสลออยู่แถวๆนั้นพอดีก็เลยขึ้นกับเขามาด้วย
ใช่อารมณ์อารมณ์เหมือนเขาได้ยินอย่างเงี้ย
ไม่แต่เรื่องนี้มีคนบอกเยอะนะเล่นเล่าเรื่องนะแบบว่า
ใช่ใช่ ต้องเช็คชื่อไงต้องดูชื่อต้อง
ไม่แต่กูกินขาด
ก็คือถ้าถ้า
แล้วบอกพวกเรากลับกันคือห้ามชุห้ามพูดคำนี้ถูกปะ
เลยเหรอ
ใช่ถ้าเกิดเราไปต่างที่อะไรวันนี้พี่เขา
เออ
ต้องเอาใคร
จะบอกให้ให้บอกว่าเฮ้ย
ไอ้มีนกลับไป
อ่าใช่กลับกันจะเรียกเป็นชื่ออย่างนี้พี่ใช่ใช่ครับแต่แต่ถ้าเราเรียกแบบ
ไอ้มีนกลับไอ้ โน้ตกลับ
ำแหม
แบบรวมอย่างเงี้ยพี่แบบเขาไม่รู้ไงว่าเขาเรียกเขาด้วยหรือเปล่าเขาก็เลยไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเออใช่ใช่มีมีโอกาส
เอาโต้เหรอ
ใช่ใช่ครับ
ก็แต่พระก็ไม่ได้บอกอะว่าเกิดมาจากอะไร
เขาเขาไม่พูดพี่เขาเขาไม่บอก
ไม่ ไม่พูด
แล้วก็นั่งอยู่ในรถแต่เก่าไม่ออกเสือออกไม่ได้อีกยัดเป็ดขึ้นมาแล้วแท้
ใช่ก็คือจริงๆอะมันอะมาชวนมีอะไรพี่แต่ว่ามินมาฝึกงานก็เลยไม่ได้
คือจะได้
ๆอ่า
ไป ก็คือถ้าไม่ไม่ไม่ฝึกก็อาจจะได้ไปด้วย
ถ้าแต่คนพูดอะอยู่ที่กับคนพูดอย่างเดียวใช่ไหมคนอื่นไม่ไม่โดน
ใช่พี่ ก็คือมันอะเป็นคนไอ้ผู้กำกับอะพี่ไอ้คนผู้กำกับอะมันเป็นคนบอกว่าเฮ้ยพวกเรากลับกัน
อืม เป็นคนชวน
เออเออเออเข้าใจละ
ใช่ครับ
ไม่แต่ตั้งคำว่าพวกเราก็ แบบโมเมไปเองว่าแบบอ๋อเราคือพวกเขาไง
กูก็พวกมึง
เออไอ้กูเพื่อนมึงนี่หว่าขึ้นมา
เออ
เออพวกเราเออก็อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาอาจจะอยู่ระแวกนั้นอะไร
ด้วยอย่างงี้
ใช่ครับพี่
เงี้ยใช่ไหม เออว่ะ
แต่อันนี้ไม่รู้ว่าตอนที่มันถ่ายกันอยู่อะพี่มันไปพูดอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยเพราะมีไม่ได้ไป
อืมอืม
อืม ก็ก็ถือว่า make sense อยู่
ก็ตึง
ตึงอยู่
นะ
แต่ยังดีนะที่แบบไอ้เหี้ยคนที่ขับรถไม่เห็นแต่คนอื่นเห็นแต่ก็ไม่ดีหรอก
ใช่ใช่
คือแบบอยู่ดีเรากลับบ้านแล้วเราพอทักอะโอ้วันนี้โอ้
เฮ้ยเฟี้ยวดิ
เอามาสองเลยนะร้ายนะ
เบิ้ลเลยเหรอ
แซนด์วิชไง
เบิ้ลเลยเหรอ
อะไรนะ
แซนด์วิชไง
เออนะใช่ไหม
ทักแบบเอ้ยเบิ้ลเหรอเฟรมวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ที่ถ้าพีคกว่าคืออะไรปะ
เออ
เออ
ตอนนั้นอะเพื่อนเองขับมาคนเดียวใช่ไหมแล้วบอกเฮ้ยเอามาสองเลยเหรอแต่สมมติถ้าสมมติเอามาคนหนึ่งจริงๆอะแล้วบอกเฮ้ยเอามาอีกหนึ่งแซนด์วิชแบบเอามาสองเลยวันนี้ไอ้เหี้ยคนหน้าเอามึงเคยเอาคนอื่นมาด้วยอะไรเงี้ยอะไร
ใช่ อ๋อ
เออช็อกเลย
วะเออชอบอันนี้ก็ไม่ใช่ทั้งเรื่องผีทั้งเรื่องเหี้ยอีกแต่เรื่องนี้เออ
เออยามหน้าโดนตบอะอย่างหนึ่งละ
ใช่ใช่
เออ
อยากมาไปคุยหน่อย
อ่ะผมก่อนเลยแล้วกันนะผมให้สองจุดห้า เออผมว่าสองจุดห้าเพราะว่ามันมันค่อนข้างน่ากลัวแต่แบบ ถ้าถ้าแบบแม่งมาแบบคนใครไปก็เห็นอย่างเงี้ยอันนี้ยิ่งพีค
อ๋อใช่ใช่พี่
เอออันนี้ยิ่งพีคแต่อันนี้แบบบางคนเห็นบางคนไม่เห็นแต่แต่โดยรวมแล้วสมมุติว่าเราเป็นคนที่ขับรถเข้าบ้านเงี้ยแล้วแม่งคนทักว่าโอ้
ครับ
อ่า
โหคุณบอมครับวันนี้
มาใช่
พาใครกลับมาด้วยแล้วนี้เราขับขับอยู่คนเดียวอ่ะช็อกเลยนะ
อืม
เฮียเลย
ใช่
เฮี้ยเลยนะเออมันจะ
เฮียเลยพี่
คิดว่า
พีคแบบทันทีถ้าถ้าเรื่องนี้เป็นเราอ่ะ
ใช่
อืมใช่
เออ ก็ถือว่าตึงอยู่อืม
อืม